เฮ้ยใช่คนเดียวกับที่เป็นพ่อหนูเป็นเซียนหรือเปล่าคะเนี่ย โหเจอตั้งแต่ซีซั่น 1-2 นะใช่ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ใช่พ่อเป็นเซียนค่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ ดันค่ะ เฮ้ยเอาว่ะมาชะงนเหรอ ไม่ว่ะไม่ใช่ เม็ดมาเว้ยเฮ้ยทำไมเขาเดินแปลกๆวะเนี่ย ขอสักหน่อยแล้วกันครับ กินไหมครับพี่เบี้ย พี่ <laughs> ไม่ยอมกิน ไม่ยอมกินเบี้ยเว้ย พี่ครับเบี้ยครับ ได้2นะครับสนใจไหมครับ สนใจว่ะโอเคไปครับ เราไม่กินนะครับเราจะระเบิดหน้าขุนท่านผู้ชมเอาไม่ให้เละเทะไปเลย กินได้นะครับกินได้นะครับกินได้นะ เอาละเขาเริ่มรู้สึกแม่งไม่ปลอดภัยแล้วใช่ไหม ไปครับ ไปครับ เราจะกินทะลวงให้ทะลุเลยนะครับ ระเบิดหน้าครับระเบิดด้านหน้า กินว่าวกินตัดเป้า กินตัดโคนไหมไม่กินนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องหม่ำแล้วล่ะ ขอหม่ำครับ ขอหม่ำครับ ดันโคนมาสิใช่ เร็วเลย เขายังเปิดไม่ได้ แน่ดันเราสินะ โอ้ดันแล้วเว้ย กินชิบกินชิบกินชิบตรงนี้ แทงครับ กินมากินมา พี่ต้องกินเบี้ยผมมันนั้นผมกินมาแม่งกินโคน ชิบหายแล้วผมลืมดูว่ะ แย่แล้ว อันนั้นก็เป็นหนึ่งตาก่อนแล้วกันนะครับ เออว่ะโคนแม่งโดนกินนี่ว่ะเฮ้ยลืมดูโคนเลย กินครับผม มากันใหญ่เลยเว้ย ดันครับ ดันครับ ทำอะไรได้ปะยังทำอะไรไม่ได้ ดันครับ ดันครับ ไปครับเร็วเลย เรือเขาอีกลำจะมาแล้วรีบเลย เร็วครับไล่มาก่อน กินมา ไอเบียร์ตัวนี้มีอะไรผูกไหมวะเนี่ย ชึบชึบชึบกินได้ กินได้ อ่ะโอเค กินมาเลย กินเม็ดมาเลย ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวดีไหมเนี่ย ผมฟันมาแล้วก็ปิดใช่ไหม มาเขาจะไปไม่ทัน ไปครับ กินเว้ย กินครับผม บายแยงเข้าไป กินโคนมา นั่นแน่ ทำอะไรวะ กินชึบกินชึบ ทำอะไรอ่ะ พี่จะทำอะไรผม ดานขึ้นไป เต็มกินฉองครับเต็มกินฉอง ม้าเจ้าน่าจะมาช่วยไม่ทัน นั่นแน่หนีสินะ ขอกินสองก่อนได้ไหมวะ ฉันอยากกินสองอ่ะ อ่ะกินก่อนแล้วกันครับกินสอง กินเข้าไป เดี๋ยวเขาจะต้องถอนม้าไปผูกเบี้ยเปล่าวะ หรือว่าเอาเรือมาลุกเรา อ๋อไม่วะ ไม่ มันกินเราเลยนี่หว่า ไม่นะ โดนว่ะ บัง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  ไม่แพ้ดิครับงี้ จบเลย พ่อเป็นเซียนค่ะ โดดครับ จิ้มมาพี่ไม่จิ้ม ดันครับ เม็ดไปแล้ว ดันครับผม ดันครับ คนขึ้นครับผม ดันครับ ผูกก่อน ไปครับ เร็วเลย มาซ้ายชนมาขวาเว้ยเฮ้ย มาแล้วอากินเลยครับ มีรูก็ต้องหม่ำ เอาอะไรกิน ดูซิเอาอะไรกิน แตนแตนแตน เดี๋ยวเราจะใช้เบี้ยเขาเป็นโล่กำบังนะท่านผู้ชม เอาไงครับ จะกินตัวไหนดีล่ะครับ กินตัวนั้นเว้ย อ่ะ ผมกินตัวนี้ก่อน เขาจะต้องกินม้าเราถูกไหม กินม้าก่อนครับ กินครับผม นั่นแหละ ดีมาก ดันครับ ดันครับ เดี๋ยวค่อยๆขยับนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดันครับ ไปครับ ม้าเราแม่งโคตรเปรี้ยวเลยว่ะ ม้าแม่งเปรี้ยวนี่หว่า ดันครับ เขาเปิดเว้นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมต้องรีบถอยม้าทีหนีแล้วนะ อันตราย อันตราย เฮ้ย มาสักหน่อยดีกว่าวะ สกัดไม่ให้โคนแม่งโผล่หัวลงมาครับ โอ้ไม่สนใจเหรอฮะ ไม่สนใจว่ะดันดันดันไม่สนใจก็ต้องดัน เราต้องจับตาดูครับเขาจะทำอะไร เขาจะมากินโคนเรานั่นเอง กินแม่งก่อนครับ ทิมชึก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  อ่ะมาครับมาครับ มาครับอยากมามาครับ มาดิครับ มาถอยมาถอยโคนก็ตายดิครับ ตายแล้วมาถอยโคนตาย เดี๋ยวกินแน่นอนครับไอ้โคนตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกผมฟันแม่งแน่นอน ตายแน่ๆ เขาก็ต้องปล่อยให้เรากินนั่นนะ จะมาวนมงวนมาพี่กินก่อน อ๋อมาแลกกินก่อนครับกินลูก ถวายแหวน กล้ากินปลาเรือฮะ ครับเอา ไม่กล้าก็ถอยครับ ไม่กล้าไปครับโคน เชื่อมความแข็งแรง ทำอะไรวะ จะทำอะไร ทำอะไรคุณ แดกแล้วของฟรีกินก่อน นั่นแน่ แป๊บนะกินครับ กินลูกก่อนครับ ปิดก่อนครับเดี๋ยวเรือเขาลงมาครับเดี๋ยวผมตกใจครับ ปิดก่อนครับ <laughs> ลูกหนึ่งดอก อีกสักตัวหนึ่งครับบังไว้บังไว้ จับอะไรพี่ พี่จะทำอะไรหรอ พี่จะทำอะไร พี่จะทำอะไรไม่ชอบไม่โกงมากินอะไร หนีดิครับ ลุกมาดิ อ๋อไม่ลุกเว้ยเฮ้ยเม็ดมึงตายไม่ลุกเหรอ เม็ดเจ้าตายนะ ก็ต้องมาทำอย่างนั้นแหละ กินดีครับรอเลยล่ะ ไปละกินเบียร์ อ้าวตายมึงฆ่าตัวตาย ความซ่าเป็นเหตุ ตายแล้ว ตายแล้ว ตายเลย มาเยี่ยงมาแยง มาแยงอะไร ไม่ทันพี่มัมก่อนน้องจ๋า พี่มัมแล้ว ก็ต้องหม่ำกินครับ เขาคิดในใจไม่น่าเลย ไม่น่าหิวเลย ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป ไปครับไปครับ เราจะแทงฉึกอย่างนี้นะท่านผู้ชมเราจะแทงฉึกฉึกอย่างเงี้ย เราจะแทงฉึกมาแล้วครับตัวแทงมาแล้วครับดูเงี้ยแหละ อะไรพี่จะทำอะไร พี่จะมาบังเหรอ ขึ้นไปครับขึ้นไปครับ โอ้ไปครับมาบังเหรอพี่ <laughs> ค่อยเสียบค่อยเสียบ เอาเลยอยากเดินเดินเล่นไปได้ครับเบี้ยเดี๋ยวผมอีกทีเดียวน่าจะได้แล้วล่ะ โอเคเลย ขอบคุณครับ